ประเทศไทยในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีดินแดนที่มีชาวไทยลื้อและชาวไทยยวนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าเมืองน่าน และขึ้นต่อกรุงรัตนโกสินทร์ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2446 ฝรั่งเศสได้เข้ามาล่าอาณานิคม เป็นผลทำให้ประเทศไทยยอมลงนามในอนุสัญญา และทำให้เสียดินแดนฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งปัจจุบันคือแขวงไชยบุรีให้ตกเป็นของฝรั่งเศส จึงเป็นผลทำให้ชาวไทยลื้อและชาวไทยยวนที่อาศัยอยู่ในแขวงไชยบุรี กลายเป็นคนไทยพลัดถิ่นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช 2518 ประเทศลาวได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ และเกิดปัญหาความยากลำบากของระบบเศรษฐกิจ ชาวไทยลื้อและชาวไทยยวนบางส่วน ได้อพยพมายังประเทศไทย โดยได้เข้ามาอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องของตน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณอำเภอเชียงคำและอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ซึ่งคนเหล่านี้ยังเป็นคนไร้สัญชาติหรือกลุ่มคนไทยพลัดถิ่น และจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยอย่างยากลำบาก
ไปทำอย่างทำบ่ได้นะเฮาบัตรเฮาบ่มีทะเบียนบ้าน
นั่งเตี้ย แม่เอาเงินมาได้ละนั่งเงิน
ถ้ากี่ไปทางการก็ต้องลบ
นี่มา
อืม
ลบตำรวจเอา
ลูกคุยตายได้เรื่องก็ได้มา
กลุ่มคนไทยพลัดถิ่นเหล่านี้ได้ถูกจำกัดสิทธิในการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ เช่น สิทธิในการรักษาพยาบาล สิทธิในการทำงาน สิทธิในการเดินทาง หรือแม้กระทั่ง สิทธิทางการศึกษา อีกเสียงหนึ่งจากเยาวชนคนไทยพลัดถิ่น ซึ่งมีผลการเรียนดี และได้รับรางวัลประกาศนียบัตรต่างๆมากมาย
หนูอะฝันว่าอยากเป็นตำรวจค่ะ แต่ว่า คือหนูก็ไปศึกษาว่าต้องทำอะไรมั่ง ก็คือมันทำให้ฝันหนูสลายค่ะ เพราะว่าเขาต้องการคนที่เป็น มีพ่อมีแม่เป็นสัญชาติไทยค่ะ ซึ่งหนูก็อยากเป็นตำรวจมาก แต่มันทำให้ฝันหนูสลายลงไปณตอนนั้นเลยค่ะ
จากสภาพปัญหาต่างๆ จึงได้มีการกำหนดพระราชบัญญัติสัญชาติ ฉบับที่ 5 มาตราที่ 3 ปีพุทธศักราช 2555 ขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มสิทธิให้แก่คนไทยพลัดถิ่นตามกฎหมาย และเพื่อให้ได้รับสัญชาติไทย โดยมีการเพิ่มคำนิยาม คนไทยพลัดถิ่น และให้ความหมายว่า ผู้ซึ่งมีเชื้อสายไทย ที่ต้องกลายเป็นคนในบังคับของประเทศอื่น โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอาณาเขต ของราชอาณาจักรไทยในอดีต ปัจจุบันไม่ได้ถือสัญชาติของประเทศอื่น และได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย มีวิถีชีวิตเป็นคนไทย จากรายงานวิจัยของศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์และการพัฒนา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่า กลุ่มคนไทยพลัดถิ่นบางส่วน ในอำเภอเชียงคำและอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา มีเอกสารหรือหลักฐานที่สามารถแสดงตนว่าเป็นคนไทย และได้เข้ามาอาศัยภายในพื้นที่ของประเทศไทย ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สภาพการดำเนินชีวิตของคนไทยพลัดถิ่นภาคเหนือในปัจจุบัน มีวิถีการดำเนินชีวิตเหมือนคนไทยคนอื่นๆ โดยส่วนใหญ่ มีอาชีพทางด้านเกษตรกรรม อาชีพทอผ้า และรับจ้างทั่วไป นอกจากนั้นยังมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมทางสังคม
ภาพมุมสูงจากโดรนต่อไปนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าเป็นภาพของการรวมตัวกันของเยาวชน 30 ชาติพันธุ์ครั้งแรกของประเทศไทย เพื่อที่จะนำเข้าสู่งานสำคัญ เทศกาลสวดมนต์ข้ามปีสวัสดีอาเซียน และธรรมะใน
อีกทั้งยังมีส่วนช่วยในการทำประโยชน์ต่างๆ ให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น
รักษาความมั่นคง รักษาความปลอดภัย รักษาความสงบในหมู่บ้าน หรือมี เทศกาลอย่างใดอย่างหนึ่ง ในหมู่บ้าน ผมจะต้องไปรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในท้องถนนในเขตที่ ผมรับผิดชอบ ผมจะต้องดูแล ผู้เจ็บป่วยส่งโรงพยาบาล ผมเป็นจิตอาสามาโดยตลอดนะครับ
มีหน้าที่ดูแลลูกป๊อก อสม.คนหนึ่งจะรับอาสาดูแลลูกป๊อกอยู่ 10 ครัวเรือน ดูแลกลุ่มเสี่ยงจะต้องไปดูแลเขา 4 วัน 5 วันก็ต้องไปหาที่กลุ่มเสี่ยงว่าเป็นอะไรบ้าง จะได้หาหมอทัน เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วยเหลือ ดับไฟป่าของทั้งน้ำตกภูซางนะครับ ทุกๆปี ตั้งแต่ปี39เดี๋ยวนี้เกือบกว่า20 ปีแล้วครับ ปีที่นี่แหมปีพ.ศ. 2559นี่แหมที่บ้านหนองเหลานี่แหมครั้งหนึ่งก็ดับ ผลสำเร็จครับ ไปแกวดกันทั้ง 3-4 หมู่บ้านเลยครับ ช่วยเหลือกันนะ ประกาศกันเลย
ผมได้ มาเป็นอสม.ได้30 ปีอาสาดูแลคนเจ็บป่วยคนเฒ่า แล้วก็ได้มีหน้าที่ แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้แนะบริการ ทำให้เรามีส่วนร่วมในสังคม ช่วยเหลือสังคม ก็ดีใจด้วยและเราไม่น่าจะ ไม่มีสิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าเราไม่มีสัญชาติแต่ว่า ขอบคุณที่พระหลวงเห็นว่าเราเป็นคนดีแล้วก็พระหลวงก็ได้ บอกให้เราเป็นคนที่ ทำต่อไปก็ทำอยู่ขณะนี้นะครับ
ธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสาครสร้อยสวิง ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นพลเมืองที่ดี ของประเทศชาติ ตามรอยพระยุคลบาท จะจงรักภักดีต่อชาติ หากแม้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ปฏิบัติ ตามคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า ต้องมีอันเป็นไป
ด้วยเส้นเขตแดนรัฐชาติสมัยใหม่ ต้องทำให้พวกเขากลายเป็นคนไทยพลัดถิ่น เป็นคนไร้สัญชาติ แต่พวกเขาก็ยังมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดเป็นคนไทย และทำกิจกรรมที่ยังประโยชน์ให้แก่แผ่นดินไทย แม้การได้มาซึ่งสัญชาติไทยของพวกเขา ยังเดินทางมาไม่ถึง พวกเขา ก็ยังรอคอยด้วยความฝันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เหมือนที่เคยรออยู่มาตลอดเวลาทุกลมหายใจ